ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนลง story ใหม่นั่นเองนะครับผม story เนื้อเรื่อง เมไจเนาะ นะครับสำหรับใครที่เคยดูอนิเมะเรื่องเมไจที่เป็นอาราดินเนาะก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เตรียมเขาเรียกไง เตรียมแผนมาแผนเนี่ยก็คล้ายๆเดิมเลยครับ อาจจะเพิ่มตัวละครมาสักตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ทุกทีเนี่ยถ้าใครไม่ไหวเนี่ยก็จะเตรียมพวกชิกะมารุหรือดีโอโจทาโร่อะไรต่างๆนานาเราพกไปอยู่แล้วเนาะอันนี้เราก็พกมาอีกครับผมอันนี้เราพกมาเลยนะ อันนี้แนะนำว่าให้พกมาเลยนะครับเลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวที่เหลือนะครับก็มี 4 ตัวนะครับมินาโตะเวล80ฟิเซอร์เวล80เออร์วินเวล80แล้วก็บูมาเวล80นะครับผมประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าให้เวลเยอะๆนะครับสำหรับ 4 ตัวนี้ไม่งั้นเล่นไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนิดนึงนะครับ ก็ด่านเนี่ยจะจบอยู่ที่ ด่าน 84 เนาะบอสหน้าตาอย่างนี้นะครับส่วนเราจบมาแล้วเนี่ยเราจะได้ขี่พรมอย่างนี้ครับนี่โคตรเท่นะแบบรวดเร็วรวดเร็ว เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วโอเคพอเข้ามาเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบเป็นเมืองอินเดียอินเดียหน่อยเนาะใช่อินเดียป่ะไม่รู้แบบยุคสมัยเก่าป่ะ นั่นแหละ ก็ จะมีมอนเนี่ยออกมาจากรูนู้นนะครับ และมันก็จะมาชนวังเรานั่นเองนะ เราก็ต้องมาตรงนี้นะครับ เราวางมินาโตะดักไว้อย่างนี้นะครับ ผมหันหน้าไปอย่างนี้นะครับ โอเค พอวางเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเปิดsetting นะครับ แล้วก็ auto skip นะครับ auto skip เนี่ยจนถึง wave ที่ 5 นะครับ ให้เอาออกเนาะเราก็อัพขั้นมินาโตะไปด้วยนะครับ ซึ่งคลิปเนี้ยเราก็อาจจะมีเร่งคลิปเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่วงที่เราต้องฟาร์มตังค์แล้วก็เหมือนแบบข้าม wave อะไรรัวๆเงี้ยเพื่อเอาเงินมาใช้อะไรเงี้ย แต่ช่วงไหนที่เราต้องพูดนะ เดี๋ยวเราก็จะพูดแล้วก็ไม่ slow เนาะ นะครับ ก็อาจจะแบบนานด้วยนะครับ คลิปนี้เนาะก็แบบทีเดียวจบนะครับ เผื่อหลายคนสงสัยหลายคนอยากจะเห็นว่ามันดำเนินเกมยังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะครั้งที่เราตัดไปหลายคนงงนะครับ ก็เลย พยายามไม่ตัดและเร่งเล่นแทนก็ได้นะครับ พอแบบไม่เร่งก็นานเกินครับ พี่ก็พอเข้าใจครับ 20 นาทีพี่นั่งดูพี่ก็รู้สึกเบื่อเหมือนกัน ถ้า มันแบบ มันลงรายละเอียดเกินไปอะเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็เร่งคลิปให้นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เราจะขึ้น wave ที่ 5 นั่นเองนะครับผมอ่ะเนี่ย unit ชุดเนี้ยมันจะเป็นชุดที่เราจะขึ้น wave ที่ 5 นะ เราก็เตรียมอัพเลยนะเดี๋ยวข้าม wave ขึ้นปุ๊บได้ตังค์ปุ๊บกดอัพมินาโตะเลยนะครับนี่อัพเลย เสร็จแล้วนะครับก็ไปปิด setting auto skip นะครับอ่ะ แล้วเดี๋ยวให้มินาโตะเคลียร์ unit นะครับเนี่ยหยุด wave นี้นะครับไม่ต้อง auto แล้วนะแล้วเราก็ยังไม่ต้องกดข้าม wave นะครับให้มินาโตะเนี่ยฟาร์มเงินครับอัพขั้นตัวละครตัวเองไปก่อนเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมินาโตะเนี่ยมันจะแบกหลัง wave ไม่ค่อยไหวนะครับเพราะว่ามันไม่มีตังค์เนาะมันไม่มีการอัพตัวของตัวเองอะ่ะประมาณนั้นเราเลยต้องฟาร์มเงินก่อนนะครับ เนี่ย มันจะมี unit ที่ชุดเลือด500มาเงี้ย มินาโตะเรายัง500อยู่ เราเคลียร์ได้ครับแต่ถ้ามันมาอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวมันจะมาอีกหนึ่งชุดถ้าสมมติเรากดข้าม wave ไปแล้วมันก็มีตัววิ่งมาอีก damage มันจะไม่ใช่ไอ้เลือดมันจะไม่ใช่500ครับมันจะมากกว่านั้นเราก็เลยต้องมาหยุดที่ wave นี้นั่นเองนะครับผม แล้วเราก็เตรียมเงินเนี่ยเห็นไหมมาแล้วเนี่ย ดูเลือดเห็นไหมมันไม่ใช่500มันเป็น700แล้วนะครับตอนนี้เราก็เตรียมเงินเลยครับให้ถึง 1,000 เนาะแล้วก็อัพตังค์นั่นเองนะครับเอ้ยอัพตัวนะครับผมพูดผิดบ่อยนะเนี่ยช่วงเนี้ยสมองมันตีสมองมันตี อ่ะ ไม่ค่อยได้ทำ All Star บ่อยครับเลยติดติดขัดนิดนึงนะครับผม นี่เราก็ อัพโป้งเข้าไปครับตอนนี้ damage เราซัดไป900แล้วไอ unit เนี่ยที่มันเป็นชุดหลังเนี่ยที่วิ่งไวมาเห็นปะ เอาอยู่ไหนวะนั่นแหละมาก็เท่านั้นแล้วครับ damage เราไกลไปแล้วเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการวางบูมาครับผมตรงช่วงนี้เนาะ บูมาแล้วก็อัพขั้นไปนะครับผมเดี๋ยวเราก็ทำให้ดูเลยนะครับฟาร์มนิดนึงเนาะช่วงฟาร์มพวกนี้เราอยากให้เก็บรายละเอียดสักหน่อยนะครับ ซัดไปยาวๆครับ โอเคและมันจะมีเขาเรียกว่าไง unit ที่เป็น แอร์นะมานะครับ จะเป็นแบบตัวแอร์มานะเราก็นั่นแหละ ต้องลงฟิเซอร์แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ wave 5ลงไว้ตรงนี้นะตรงมุมเดียวกันกับมีหน้าตัวแต่เป็นตรงถนนนะ เพื่อที่เขาเรียกไง มันจะได้ตีเป็นเส้นตรงง่ายกว่านะครับเพราะถ้าเราวางเหลี่ยมๆเงี้ยมันก็จะตีเอียงๆครับเพราะถ้าเราไม่ค่อยได้อัพขั้นช่วงแรกเนี่ย น่าจะรู้นะว่าการทรงกลวยที่มันเป็นกลวยเล็กๆอย่างเงี้ยมันถ้ามันเบี้ยวก็คือเบี้ยวไปเลยนะครับมันไม่ใช่ทรงกลวยใหญ่ที่ตียังไงก็โดนนะเนาะ เนี่ยเราอัพบูมามาถึงขั้น2อย่างนี้นะครับแล้วเราก็พอครับเสร็จแล้วให้เราเอาตังค์ที่เหลือเนี่ย มาลงกับฟิเซอร์บ้างนะครับผม เพราะไม่งั้นเนี่ยมันเคลียร์ไม่ไหวนะ แล้วเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากด เปิด auto skip นะครับจนถึง wave ที่9นะช่วงนั้นนะเราจะเป็นช่วงเร่งคลิปของเรานั่นเองเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็แค่อัพมินาโตะแค่นั้นแหละอาจจะเห็นในคลิปแบบมีการจังหวะที่อัพมินาโตะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราอธิบายว่าทำไมต้องอัพอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอ unit ตรงนี้มาก่อนเนาะ ไม่ต้องเลยเรากดข้าม wave ได้แล้วตอนนี้เรากด auto skip เลยเพราะว่า โคนมันมินาโตะมันไหวอยู่แล้วนะครับแล้วเรากดข้าม wave ไปเลยนะครับนี่ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่แบบ เหมือนเป็นการเริ่มหนึ่งใหม่ครับแล้วมันก็ลาก unit ใหม่ทั้งหมดเนาะก็กว่ามันจะออกมาถึงมินาโตะเนี่ยมินาโตะเราก็รวยไปแล้วนะครับ นี่ โอเค ตีอย่างนี้ไปนะครับนี่แล้วเราก็เช็คเลยครับเดี๋ยวมันจะมี unit วิ่งไวมานะ เลือดมันเท่าไหร่ 1,700นะ เราก็ดูครับนะมินาโตะไหวไหมเนี่ยฟิเซอร์ไม่ไหวเราอัพครับ ฟิเซอร์ไม่ไหวเราก็อัพฟิเซอร์ไม่ไหวเราก็อัพไปอีกนะครับประมาณนี้ ซึ่งพี่ก็ลืมแหละว่าต้องอัพอีกหนึ่งขั้นนะครับโอเค เนี่ยมันจะมีการ fail อย่างเงี้ยบ่อยมากครับเพราะว่า มันรายละเอียดมันเยอะครับ เนี่ยเลือด 1,700ตี2ที unit ชุดนี้ตายนะครับมินาโตะตีตายแน่นอนชุดเนี้ยอย่างเงี้ยมินาโตะตีตายครับแล้วเราอัพบูมาเลยนะครับ ถ้าตีอย่างเงี้ยมินาโตะฆ่าตายอยู่แล้วแต่ชุดที่2เนี่ยที่กำลังจะมาเนี่ย มินาโตะน่าจะตีไม่ตายนะครับ 1,400ตายอยู่แหละ ตายอยู่ชุดที่2ยังตายอยู่นะครับ แต่ชุดหลังจากนั้นอาจจะไม่ตายนะครับ ยังตายอยู่ นี่ตอนนี้เราก็มีเงินแล้วเพราะเราอัพบูมาเราเอาตังค์มาอัพมินาโตะครับ เป็น 1,600 ไปเลยเพราะจะได้ตี one shot มันไปเลยนะครับง่ายๆนะ โอเค นี่ตอนนี้เราก็ wave ที่9ไอ้ wave ที่8แล้วจะขึ้น wave ที่9แล้วพอถึง wave ที่9เราก็ ฟาร์มครับผม วิธีการฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวเราก็พูดไปเลยนะสรุปไม่ได้เร่งเลยครับคลิป<laughs> เพราะว่ากลัวแบบ พลาดเนาะ เมื่อกี้เราก็พลาดป้อมชนไปนิดหนึ่งนะครับจริงๆมันไม่น่าพลาดถ้าเราอัพ คิดว่าอัพไปแล้วนะ โอเค ขึ้น wave ที่9ปิดครับ auto skip แล้วเดี๋ยวเราค่อย auto skip แบบลากยาวจนจบไปเลยครับรอบนี้ โอเค ฟาร์มเงินไปครับ จะเห็นนะครับว่ามินาโตะเริ่มไม่ไหวแล้วให้ทำการวางเออร์วินนะครับ1ตัวแล้วก็กด buff ให้เขานะครับให้เขาเคลียร์ unit นะนี่มินาโตะจะ damage กลายเป็น 2,000 นะครับแล้วมอนพวกนี้เลือดมันแค่ 1,800 นะครับตียังไงชุดเดียวก็ตายนะครับ แล้วหลายคนก็ว่าอ้าวงี้ก็หมดก็จบไปดิก็ลง2ตัวสิครับผัดกดไปเลย นะครับผม อย่างนี้ เราไม่ต้องกดข้าม wave นะครับรอครับรอ ยิ่งเคลียร์ wave จนจบยิ่งดีเลยครับแบบหมดเลยหมดสต็อกไปเลยยิ่งดีเลยครับ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยมินาโตะมันไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวพอไม่ไหวเนี่ยเราก็อัพขั้นไป1ขั้นครับแล้วเราค่อยกด buff มันจะได้เพิ่ม damage นะครับมันจะกลายเป็น 2,500 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนเนี้ย เงินเราอ่ะอย่าเพิ่งไปอัพครับไอ้ป้อมบูมาเราอย่าเพิ่งไปอัพเพราะอะไรเพราะว่า unit ยังเหลือเยอะอยู่เลยครับเงินมันยังเหลือเราก็มาอัพไอเออร์วิน อะไรเงี้ยแทนไปก่อนนะครับ แล้วเราก็อัพฟิเซอร์สักนิดนึงนะครับเป็นอยู่ในขั้นที่เป็น กงจักรเนาะ นี่ เดี๋ยวเราเห็นแล้วเนาะว่าเราอัพ buff เออร์วินหมดแล้ว กดครับนี่จากตอนแรก 2,200 นะตอนนี้กลายเป็น 2,500 นะครับ ฟิเซอร์เราตี600เนาะก็เคลียร์สบายๆนะครับ ก็แบบ easy easy อยู่นะครับ ตีไปนะครับ เราก็แบบกะไปด้วยนะว่าเฮ้ยว่าฟิเซอร์จะไหวไหมเราก็ส่อง เนื่องจากฟิเซอร์เนี่ยมันบางครั้งมันก็ตีแอร์เลยอะไรเงี้ยเราอยู่ที่เราปรับ priority เนาะแต่รอบนี้พี่จะแบบไม่ปรับอะไรเลยครับเล่นแบบไม่ปรับเลยนะครับ buff หมดก็กด buff ครับ โอเคหรือบางครั้งเราลืมกด buff บางช่วงอะไรเงี้ยมันทำให้แบบเฮ้ยมันตีตัวแอร์ไม่ตายหรืออะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ซึ่งก็ให้มินาโตะเคลียร์ไปนะ อัพไหมไม่ต้องอัพเนาะไม่ต้องอัพนะครับ โอเคมินาโตะเข้าอายุแหละนะครับจากที่ดู แต่ตัวแอร์เนี่ยไม่รู้สิว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่ามันกว่าจะได้ตีอ่ะ buff หมดครับกด buff เลย ต้อง buff เร็วๆหน่อยนะเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เอ้ยไหวอยู่นะครับตี2ทีนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไม่ใช่ฮะอาจจะมีหลุดเข้าป้อมละมั้งนิดนึง นะครับเลือดเหลือ300ต้องให้มันน้อยกว่า300เอ้าไม่เหลือตายตายตาย สบายมาก โอเค อ่ะเราอัพป้อมเลยครับ ปึ๊บ ช่วงเนี้ยคือช่วงไฮไลท์ของเราแหละเดี๋ยวเราจะแบบ ไม่มีการพักแล้วนะครับเราจะแบบวางตัวรัวๆเลยนะวางตัวแบบโฟโฟไปเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เราคือเราปล่อยอะเราอัพฟิเซอร์ไปก็จบแล้วเนี่ย นี่อ่ะวางไปเลยนี่ โอเค ตอนนี้นะครับให้กดข้าม auto skip เลยนะ กดข้ามไปเลยนี่แล้วก็วางบูมานะครับเพิ่ม เพื่อเอาเงินนะครับช่วงนี้คือเป็นการฟาร์มเงินของเราครับ เพราะว่ามันเหมือนไปเริ่มใหม่อ่ะ นะ มินาโตะเคลียร์ไหวอยู่แล้วครับไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน เดี๋ยว buff เออร์วินเดี๋ยวเราต้องอัพอีกนะ ตอนนี้เราฟาร์มเงินไปก่อนเพราะว่า unit มันจะเริ่มวิ่งใหม่ละ โอเค นี่ โอเค นี่เราอัพแบบไม่พักเลยนะครับตังค์ไม่พออีก โอเคมาแล้วตังค์มาแล้ว เราต้องวางป้อมบูมาให้ได้สัก4ป้อมนะครับถึงจะไหวนะ เพราะว่าเงินเราจะต้องเหลือแบบมากๆนะครับเพื่อเคลียร์ unit แบบ easy นะ เลือดเหลือป้อมเหลือ188นะอันนี้พี่พลาดเองด้วยนะครับลืมอัพบ้าง อะไรบ้างนะครับวัดบ้างบางครั้งก็อยากจะวัดในคลิปนี้ให้ดูไปเลยว่า บางคนอาจจะแบบเวลไม่ถึง80อ่ะมันอาจจะแบบตีไม่ตายอะไรบางช่วงนะครับ ตอนนี้ก็ดูเลยครับเช็คก่อนเลยอย่างแรก เลือด 4,900 มินาโตะตีไม่ตายแน่นอนครับ ตอนนี้ต้องอัพแล้ว อัพแล้วเงินต้องมาแล้วจังหวะนี้พอเงินมาอัพครับ อัพครับอาจจะต้องวางมินาโตะเพิ่ม1ตัวครับ อัพบูมาไปก่อน นี่แล้วเราก็ buff เออร์วินไปครับประมาณนี้ หรือไม่ก็เราอาจจะแบบ วางเป็น4ตัวไปเลยก็ได้แล้วแต่เราอ่ะอันนี้ก็ damage 3,000อ่ะก็ไหวอยู่ นะครับมินาโตะไป โอเค ต้องให้ได้4ป้อมตอนช่วง เขาเรียกไง ช่วง13 wave เนาะเดี๋ยวพอเราขึ้น wave ใหม่ wave นึงเนี่ยเราจะได้ อีกป้อมหนึ่งนะครับ พอได้ป้อมนั้นนะแล้วเราก็พอเลยรอขายเลยทีหนึ่งนะครับตอน wave 15เนี่ยเราจะได้พอดีเป๊ะเสร็จแล้วเนี่ยเราอัพมินาโตะรัวๆเลยครับตอนนี้ อัพมินาโตะรัวๆ buff เออร์วินตลอดนะครับ โอเคแต่บางคนเนี้ย ก็เล่นอัพเออร์วินก่อนเลยก็ได้ ให้มันเป็น4ตัวแล้วก็ปั๊มให้มันเป็น full damage เนาะซึ่งคลิปเนี้ยเราก็ จะทำเป็น full damage เลยนะครับก็วาง4ตัวเลยนะ รอตังมาก่อน โอเค มาละเนี่ยวางมาเลยครับ แล้วเราก็เริ่มเดี๋ยวเริ่มแผนการวาง4จุดนะครับ โอเคตังเรามาแล้วกด buff ไปเลยครับ เราก็จำไปด้วยนะครับว่าเรา buff ตัวไหนไปบ้างแล้วก็วางมินาโตะไปนะครับ ฮะ โอเค มินาโตะเนี่ยก็วางแบบใกล้ๆกันตรงนี้นะโอเคแล้วก็ buff ไปครับ อันนี้เราจะเริ่มแผนแล้วเนาะ แผน buff เออร์วินนะครับ ก็วิธีการกด buff เออร์วินนะครับมันได้หลายรูปแบบเนาะอันนี้พี่จะกดอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้นะเป็นตัว N นะพี่จะกดเป็นตัว N นะครับ N เล็กกับ N เล็ก ซึ่งหลายคนก็อาจจะกดแบบไล่เป็นวงกลมก็ได้แต่พี่ลืมไงพี่ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราก็กดอย่างนี้ ก็ถ้าใครยังสงสัยวิธีการกด buff เออร์วินก็ไปหาดูเอาได้นะครับมีสอนอยู่แล้วเนาะ อาจจะมึนๆหน่อยนะครับตอนนั้นอ่ะโอเค ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ขึ้น wave สุดท้ายแล้วเราก็ขายทิ้งได้แล้วครับ สำหรับบูมานะ ตังเราก็จะเหลือๆเลยนะครับตอนนี้ อัพให้ดีๆนะสำหรับ ทุกตัวนะครับเช็คด้วยนะ ว่าถึงไหนละฟิเซอร์เนี่ยอัพให้ max ไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เราไม่อยากให้มันหลุดอีกแล้วนะครับ เรากด bubble win อย่างนี้ครับรัวๆครับ พอวางเจ้ามินาโตะครบ8ตัวเนี่ย8แล้ววางฟิเซอร์อีก1ตัวครับ เราก็อัพให้ max ตอนนี้ buff หมดก็กดครับ เนี่ยมันจะเป็นการเล่นอย่างเงี้ยครับง่ายๆหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ ก็ไม่รู้ว่าดูแล้วถึงตอนนี้ยังมีคนงงอยู่ไหมนะถ้ามีงงก็ขอโทษด้วยนะครับที่อธิบายได้เท่านี้แหละ ไม่รู้จะอธิบายยังไง เป็นแบบเหมือนเป็นเชิงการเล่นปกติไปแล้วแหละถ้าคนเวลเยอะๆก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ โอเคเนี่ยตัวต่อไปเราก็รอกด buff หมดปุ๊บก็กดเลยครับ โอเค เงินเราเนี่ยจะเหลือเห็นไหมเหลือเยอะมากเลยนะครับเนี่ยแค่วางแค่นี้ เหลือเยอะมากๆนะครับ จริงเนี่ยเอาตัวอื่นมาเพิ่มก็ได้นะครับแต่อันนี้รอบนี้เรามาหยุดเวลานะครับเพื่อมาเคลียร์เนาะ DO เนี่ยเราก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ ช่วงที่มีนาโตะตีถึงเนี่ย อัพไม่ต้อง max นะสำหรับDO นะครับ อัพจนถึงหยุดเวลาได้ แค่หยุดเวลาได้พอเลยนะครับ ก็มาวางอีกทีหนึ่งตรงนี้นะ เนี่ยเงินก็ยังเหลือเพียบอยู่นะครับ เพราะเดี๋ยวฟาร์มเดี๋ยวฟาร์มก็ยังเหลืออยู่ ก็วางฟิเซอร์ต่อได้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ส่วนตัวก็คงอาจจะอัพ DO max กันแหละ <laughs> ฟิเซอร์แค่2ตัวก็พอละ โอเค จะกด buff พลาดนะครับกด buff พลาดแพ้เลยนะพี่พูดเลยนะกด buff พลาดแพ้เลยนะครับ เนี่ยกว่าบอสจะมาอะไรเงี้ยเราเห็นว่าเอ้ย กดหยุดเวลาทันอะไรเงี้ยก็กดไปนะครับ ก็จะเหล่านะนี่เราหยุดเวลาเลยโชว์ไปหนึ่ง step สวรูดูนี่ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ จึ๊บมา โอเคตอนนี้มันจะลุมเจ้าตัวโคนและตัวสุดท้ายนะครับ สรุปคือเราก็แทบจะไม่ได้กอคลิปเลยนะครับ <laughs> แต่มันก็จบเร็วครับ จบเร็วจบเร็ว โอเค มาแล้ว สำหรับเจ้าบอสนะครับ รอกว่าจะเสร็จโอ้โหสงสัยเราต้องลง DO เพิ่มครับ DO คิโอดะ มาครับ หยุดเวลาไปเลย Buff หมดกดครับบอสก็ บอสเลือดประมาณ600,000ไหม600,000 600,000กว่าๆครับ600,000ต้นๆไม่ใช่กว่าๆต้นๆนะครับ buff ไป ตอนนี้มีนาโตะเริ่มสัตว์แล้วนะครับหยุดเวลาไปครับผม จริงๆต้องหยุดเวลาตั้งแต่ถึงตรงนู้นแล้วแต่เราไม่รีบเนี่ยไม่รีบ ก็ตีไปเรื่อยๆเรากด buff เออร์วินอย่างเดียวจริงๆดีโอไม่ต้องรีบหยุดก็ได้นะครับ กด buff เออร์วินดีกว่านะครับ เซิร์ฟเวอร์ดูนี่หยุดอีกแล้วครับ จะตายเอาแล้วเนี่ยเห็นไหมเลือดเหลือนิดเดียวละ เหลือแสนละ กด buff หยุดเวลาอีกทีนึงครับ ตายแล้วรอบนี้ โอเคเรียบร้อยครับ ชนะละ โอเค ก็ใครที่ชนะนะครับก็อย่าลืมรับ quest นะครับเพื่อได้ยานพาหนะเนาะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมวิธีการลงดันด่านนี้นะถ้าไม่ผ่านหรืออะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวหรือว่ามีเทคนิคดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้คลิปนี้ไปแล้วบายจ้า